เห็นท่านหมูเอากระติกน้ำร้อนมา
ครับ
มันมาจากไหน
อ๋อพอดีผมหยิบจากที่นี่ไปครับไปใช้ครับ
อ๋อ
ไปใช้ที่กุฏครับก็เลยไว้ที่เลยครับ
อ๋อ อืมที่กุฏมันมีแล้วเหรอ
อ๋อที่กุฏไม่มีครับ
อืม <laughs> เราก็เป็น <coughs> อย่างนี้ แม่ชีมีไหม เอากาน้ำร้อนไปใช้ส่วนตัว ที่กุฏิมีไหม
ทำไม
ถ้ามีเอาออกมานะ
ไม่มีกาน้ำร้อนค่ะ
ถ้ามีเอาออก
เป็นแก้วน้ำร้อนที่ต้ม
เอามาใช้เป็นของส่วนรวมให้หมด ถ้าอยากกินน้ำร้อนก็มาที่ศาลา ของพระก็เหมือนกัน เว้นแต่ว่าป่วยเว้นแต่ว่าป่วยต้องกินน้ำร้อนต่อเนื่อง เอาไว้ใช้ได้แต่ของกรณีของเรา ถือว่าผู้ป่วย กินน้ำร้อนต่อเนื่อง แต่ถ้าไปไปชงกาแฟกินเอง ถึงเวลาอะไรชงกาแฟชงอะไรกินอันนั้นไม่เรียกไม่เรียกว่าป่วย ถ้าชงเอาไปเพื่อปรุงต้มยา เป็นยาสมุนไพรไว้กิน อันนี้ได้ เพราะว่าสมุนไพรมันไม่ขาด แต่ถ้าเอาไปแล้วเพื่อจะกินเป็นกาแฟ เป็นของส่วนตัวปัจจัยตัวเองมีสั่งซื้อกาแฟมากิน ซึ่งปฏิปทาของพระกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์เพิ่นไม่พาทำถือว่า เห็นแก่ตัวมากๆเอาไปกินคนเดียว เอาไปกินเอง ถึงเวลาก็จัด รับประทาน พร้อมเพรียงกันในหมู่กับหมู่คณะ กวาดลานวัดเสร็จ เข้าไปชงกินเลยถ้ากินจะแยกย้ายกันกินก็ได้แต่ว่ากวาดลานวัดเสร็จ ทำกิจธุระเสร็จ เข้าไปที่โรงฉันน้ำปานะโรงดื่มที่ของใช้ส่วนรวม นี่เป็นของส่วนกลาง ถ้าเราสละอย่างนั้นถือว่า มันเป็นธรรมนะเป็นธรรม ถ้าเอาไปของส่วนตัวมันเป็นกิเลส เป็นกิเลสเราดูดีๆนะให้ละเอียดถ้าดูไม่ละเอียดมันจะเป็นจริงๆเราก็มองดูอาจารย์ไม่เคยทำนะบวชมายี่สิบพรรษาไม่เคย ไม่เคยทำแบบนั้นแล้วครูบาอาจารย์เพิ่งก็ไม่พาทำ ไปทุกที่ กุฏิบางทีมีพระถ้ามีพระบางวัดเนี่ยมีพระเป็นเจ็ดสิบแปดสิบมีพระเป็นร้อยถ้างั้นก็ ถ้าวัดไหนที่เพิ่นอนุญาตให้แบบนั้น มันก็กาน้ำร้อนเกลือทุกกุฏิเลยมันไม่ไหวเพิ่นไม่ไหวไม่ได้ตรงนั้นก็จะเอาแบบนี้ตรงนี้จะเอาแบบนั้น มันคือกลายเป็นเละเละ ในวัดนี้จะเละ นะ จะสั่ง นู่นบางทีนี้เมื่อมีการน้ำร้อน มัน นานๆเข้า กิเลสมันก็ลาม มีมาม่าเข้าไปต้ม ไปเสียบเพราะมันมีการน้ำร้อนเนี่ยมันเครื่องอำนวยความสะดวก เราไม่ทำก็เถอะแต่ว่าอนาคตมันจะเป็นแบบอย่างให้คนอื่น ผู้อื่นที่มันมีกิเลสมันเข้ามาเอากิเลสเข้ามาเออตรงนี้มันมีไปแอบแอบทำไป แอบแอบเอานมมาชง แอบแอบเอาอะไรมาชงเพราะมันมีการน้ำร้อนเนี่ย แต่ถ้ามาชงอยู่ที่ ส่วนรวมใครๆก็เห็นมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมกิเลสมันก็ไม่ลาม อันนี้พูดถึงให้ฟังนะ พูดพูดให้ฟังและเอาไปดุลพินิจพินิจพิเคราะห์ให้ดีๆนะ เราบอกว่าเราไม่ทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเนี่ยไม่ทำก็ตามเถอะ นะมันเป็นแบบอย่างได้บ้าง ในอนาคตนะ ถ้าต้องการจะรักษาข้อวัดปฏิปทา นะทรงไว้ ที่ไหนที่เพิ่น ปล่อยไปปะละเหลือละหลวมมันก็มีเยอะแล้วล่ะนะมีเยอะแล้วล่ะ เราเข้ามาเออมาว่าเข่งเกินไปแต่ ถ้าเข่งเกินไปก็ถ้าอยู่ไม่ไหวก็ไม่ต้องอยู่นะ ถ้าเห็นว่าตรงไหนมันพอดีปฏิปทาตัวเอง นะชอบสะดวกสบายแบบนั้นก็ไปตรงที่มันมีสะดวกสบายนั่นแหละ แต่อนุญาตคำว่าอนุญาตให้สำหรับผู้ป่วยผู้ไข้ก็คือ กรณีต้มยานะต้มยา นะครูบาอาจารย์เพิ่นก็มีอยู่นะในที่ที่ต้มยา แต่ว่า ขนาดว่าครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมีธรรมจริงๆนะเพิ่นภาวนาจริงๆนะ นะ เพิ่นจะต้มยากับต้มในที่นี่แหละแล้วก็ใส่กระติกน้ำร้อนนะจะมีไม่ไม่ไม่มีการน้ำร้อนเข้าไปข้างในแต่จะมีกระติกน้ำร้อนที่สลับถ่ายออกมาจากกาน้ำร้อนอีกทีหนึ่ง แล้วหิ้วกระติกน้ำร้อนนั้นไป นะอันนี้ขนาด เพิ่นทำเอาเอาขนาดนั้นนะเพิ่นไม่เอา กาน้ำร้อนที่ไปเสียบไฟไปใช้ในกุฏิเลย นะอันนี้ผู้มีธรรมจริงๆนะแต่ผู้นั่นก็ เราก็ต้องพิจารณาว่าเออเราก็มีวิธีแก้อยู่นะมีวิธีแก้อยู่ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีการน้ำร้อนเยอะ เยอะขึ้นเยอะขึ้น ทีนี้การน้ำร้อนจะมีปัญหาตรงที่ มันเสียบแช่สิกุฏินั้นก็เสียบแช่คนนี้กุฏินี้ก็เสียบแช่เสียบแช่ถ้าร้อยกุฏิ ค่าไฟบานเลยป่ะ มันหนักนะมันจะหนักขึ้น นะเอาไปพินิจดูนะไปพิจารณาดู ถ้าเรามีเอาออกซะเอาออกซะ
ข้าน้อยมีเอามาเจ้าค่ะแต่บางทีข้าน้อยก็เอาใบเตยน้ำร้อนใส่เข้าไปในกาเจ้าค่ะ
อืม อืม
เพราะ ใบเตยมันรักษาโรคหัวใจและข้าน้อยเป็นโรคหัวใจเจ้าค่ะแต่ว่าพระอาจารย์ให้ใช้ข้าน้อยก็เคยทำแล้วค่ะ
อืม อืมก็คือหมายก็ว่าจะต้มใบเตยกับต้มนี้แหละเอามาเสียบในนี้ต้มใบเตยในนี้หรือไม่ก็ต้มซะก่อนอยู่ในที่ที่ ที่ศาลานี่แหละเอามาที่ศาลา ให้โยมเขาต้มให้ จริงตอนเช้าก่อนจะกลับกุฏิทำกิจทำธุระในในศาลาในบริเวณส่วนรวมให้เสร็จ แล้วก็กลับนะ ดูอย่างครูบาอาจารย์ที่เพิ่นทำครูบาหมูหรือว่าครูบาอาจารย์ทุกองค์นั่นแหละสังเกตดู เพิ่นต้องล้างบาตรล้างอะไรทำกิจทำข้อวัดเสร็จบริบูรณ์แล้วปิดแล้วค่อยไปก็ไปที่กุฏิเอาบาตรเอาอะไรไปเก็บ กินอิ่มแล้วก็ ทำกิจธุระอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยไป อันนี้สำหรับ ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็คือเราสังเกตดู ถ้าปฏิบัติธรรมจริงๆคนจะมีดุลพินิจหรอกมันจะมีดุลพินิจนะมันจะสังเกตด้วยตัวมันเอง นะนี่คือธรรมนะ นะแต่ว่า ถ้าปฏิบัติ กิเลสมันจะเห็นแก่ตัวหลบๆเลี่ยงๆส่วนมากหลบๆเลี่ยงๆ นะ กิจข้อวัดนะที่เพิ่นตั้งกติกาไว้ นะแบบไหนแบบไหนเราก็เคารพนะในข้อประพฤติปฏิบัตินะ แต่ว่าถ้าจะเถียงว่าตัวนี้มันไม่ใช่ชำระกิเลส มันชำระกิเลสก็คือเดินจงกรมภาวนานั่งสมาธิ ตัวนี้แหละคือตัวชำระกิเลสตรงๆเลยนะ ข้อวัดปฏิบัติปฏิบัตินี่แหละที่มันจะขวางนี่แหละมันขวางก็คืออยู่กิเลสอยู่ข้างในมันมองไม่เห็นดอก มันไม่ได้บอกว่ากิเลสนะมันว่ามันมันถูกมันว่ามันเป็นธรรม ที่มันปรุงแต่งออกมานะสังเกตอันนี้เอาไปดุลพินิจเอาไปคิดดูนะไม่ได้ว่าให้หัวใครนะ นะว่าให้หัว ของอาจารย์นี่แหละมันไปไหนมันก็เคยเป็นแบบไหนแปลเป็นแบบนี้นะ ยิ่งมันเคร่งข้อวัด นะเท่าไหร่นะ ถ้ามันไปที่อื่นมันจะเอาข้อวัดที่มันเคร่งเคร่งนี่ไปตีเขาไปกัดเขาไปละลานเขาว่าเขาอ่อน นะไปตรงที่มันดีกว่าเลิศกว่า นะมันก็ว่าเคร่งเกินไปอีกนะมัน มันจะปรุงแต่งออกมาจากจิตนี่แหละ ถ้าเราจับหัวตัวนี้มันยังไม่ได้ ไปอยู่ที่ไหนมันทำไมมันเดือดร้อนอ่ะไปที่หย่อนมันทำไมไปติคนอื่นไปที่เคร่งมันก็ไปติอีกว่าเนาะมันเคร่งหัวใจตรงนี้ทำไมมันมันอยู่นิ่งไม่ได้ เนี่ยเข้าใจไหมล่ะ นะเรามามาเพื่อดัดหัวใจตัวนี้ดัดที่กิเลสที่หัวใจตัวนี้แหละ คนอื่นเขาอยู่ได้ เห็นไหม แต่ครูบาอาจารย์ทำไมเวลาเป็นโรคเป็นภัยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมอย่างหลวงปู่มั่นดูตัวอย่าง ไปที่นู่นก็หายาลากไม้ไปที่นี่ก็หายาลากไม้บำเพ็ญภาวนาเมื่อไหร่ก็นั่งสมาธิ ท้องไส้ข้างในมันเป็นยังไง เนี่ยมันมีโรคขึ้นมาอันนี้ก็เป็นโรคอันนี้ก็ เรียกภาวนาไปกับปรุงแต่งขึ้นไปโอ้ยาสมุนไพรชนิดนี้มีหรือเปล่าที่นี่เพื่อรักษาโรคชนิดนี้ชนิดนี้ ตัวหวงกายมันมาเห็นนะมันหวง อ่า มันท่องอยู่ว่าความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ตัวสกระแสสังขารที่มันปรุงแต่งเพราะความหวงกายแล้วมันมาให้เหตุผลว่ามันต้องถนอมกายไว้ตัวหวงกับตัวถนอมมันตัวเดียวกันเนี่ยหัวใจมันไม่ดู เนี่ยทีนี้ท่าน เดิน ไปที่ไหนถ้ำสาลิกาเห็นไหมล่ะ ต้มยาเอ้าถ้าวยามันจะหายต้มมากี่รอบกี่รอบแล้วทำไมไม่หายสักทีเอ้าเมื่อเวทนามันเกิดเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานหัวใจมึงทำไมไม่ดู คราวนี้ล่ะกูจะกัดฟัดดูตัวเวทนา จับยาโยนทิ้งให้หมดเลย มึงจะกินหรือไม่กินมึงก็ตายอยู่ดีในหัวใจตรงนี้มึงกลัวความแก่ความเจ็บความตายแล้วเมื่อไหร่มึงจะพ้นจาก ทุกข์จากกิเลสตัณหานี้ออกไปได้เอาละทีนี้จะมัดเอาธรรมะอันนี้มามัดในหัวใจของมัน เห็นไหมหลวงปู่ครูบาอาจารย์เพิ่นเดินเดินแบบนี้เดินแบบนี้แหละมันชื่อเดินแก้กิเลสไม่ไม่ใช่ว่าเดินตามกิเลสเดินตามตัณหา นี่ มันต้องเอาอย่างนั้นแล้วก็ โยน ยาทิ้งคราวนี้เอาละฟัดมึงดูซิเนี่ยนั่งทับทุกดูซิเป็นยังไงเอาทั้งคืน อืม ยาก็ไม่ต้องกินละยอมตายสละกระทำเห็นไหม เป็นนักรบหรือเป็นนักหลบล่ะเป็นผู้ มีเหตุมีผลมันปรุงแต่งขึ้นมาเห็นห่วงกายนี่แหละมันไม่รู้ว่าตัวตัวเนี่ยแหละตัวเหตุผลของการห่วงกายนี่แหละ เนี่ยโดดหาแต่ยาคนหาแต่ยาหมออยู่ในโรงพยาบาลทำไมจะตายล่ะหมอโรงพยาบาลทำไมป่วยล่ะเขาก็มียาอยู่ไม่ใช่เหรอเห็นเรามาปฏิบัติธรรมเพื่อจะหนีตัวนี้ทำไมหอบเอาแต่ยามาใส่หัวใจตัวเองทำไมมันขี้กลัวขนาดนั้น เนี่ย เอาสิบัดนี้ที่นั่งดู เห็นไหมล่ะจนกระทั่งฟัดกันไปจนจิตสว่างขึ้นเห็นไหมรู้ความจริงจิตนี้มันยึดกายมันหลงเอาเหตุเอาผลนั่นนั่นแหละมาตบให้ตัวเอง เข้าใจไหมนะนั่น มันนักปฏิบัติมันต้องอย่างนั้นไม่ใช่นักหลบไม่ใช่นักรบเนี่ยมีแต่ เจออะไรก็ขวางไม่จับดูที่หัวใจเนี่ยมันจะมันจะร้องมาหายังไงมันมีเหตุผลยังไงเหตุผลของกิเลสและเหตุผลของธรรมล่ะที่มันบอกอยู่นั่น นั่นเห็นไหม เอาดูสิ ดูครูบาอาจารย์อ่านดูปฏิปทาของครูบาอาจารย์แต่ละองค์ นี่ในตำราก็มีทำไมพระเถระทั้งหลาย ยอมสละชีวิตเพราะเห็นแก่ธรรมไปดูที่พระเราไปอ่านเจอเจอพระจักขุบาลเดินเอาอิริยาบถสามยืนเดินนั่งเมื่อใดกิเลสยังไม่ ถูกชำระออกไปเอาจะจะจะไม่นอนตลอดสามเดือนเอาดูสิ จนกระทั่งเป็นยังไงหมอมาให้รักษาตามันมีน้ำตามันแทบแตกมันไม่ได้นอนตาแดง เป็นยังไงล่ะทีนี้ โยมเขาก็มองเห็นท่านก็ลืมตาก็น้ำตาไหลหลับตาก็น้ำตาไหล นะถ้าโยมถามเป็นอะไรพระคุณเจ้าว่าแสบตา นะไปหาหมอหมอก็มาหยอดยารักษามึงจะเห็นแก่ยามึงจะเห็นแก่หมอมึงจะเห็นแก่แพทย์เคยรักษามารู้กี่ชาติแล้วมึงเคยหายสักทีไหมมึงจบสักทีไหมไม่จบมันบอกเห็นไหมนะ เอาทีนี้ หมอให้ยามาก็วางไว้ตรงนั้นแหละไม่ยอมหยอด เพราะว่าภาวนานี่ใช่ไหมล่ะหัวใจของมันถ้าว่าจะหยอดมึงก็หวงตาตามึงบอดไม่รู้กี่ชาติกี่ภพกายนี่ เอาสิ ไปดูนี่อ่านประวัติของท่านถึงใจท่านจะเห็นแก่ธรรมหรือจะเห็นแก่กิเลสเห็นแก่กายหรือจะเห็นแก่ธรรม เอาเมื่อตั้งสัจจะขึ้นมาแล้วว่าจะจะไม่นอนจะไม่เห็นแก่ตาเหรอ เอา บำเพ็ญภาวนาเห็นไหมนะสละตาได้นะบรรลุธรรมขึ้นมาได้เห็นออกพรรษาเห็นไหมพระเจ้าครูบาเห็นครูบาอาจารย์หลายองค์เนี่ยกล้าสละชีวิตเพื่อทำนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าห้ามนะ แต่ว่านี่ยาก็ให้กินแต่อย่าเอา แค่บอกว่าอย่าเอาไปเห็นแก่ตัวแบบนั้นต้มมาต้มที่นี่เลยแล้วเอาใส่กระติกไปนะถ้าจะมองดูจริงๆแล้วตัวมันปรุงมันแต่งนะกินแบบนั้นเป็นโรคเบาหวานกินแบบนี้เป็นโรคเบาหวานนี่แหละนี่แหละตัวหวงกายมันเห็นไหมตัวกระแสสังขารที่มันปรุงมันแต่งให้เหตุผลน่ะให้เหตุผลเพื่อจะหวงกาย เห็นไหมล่ะเดี๋ยวก็ตายอีกตายแล้วไปเกิดอีกเพราะมันหวง อันตัวเหตุผลนี่แหละคือตัวหวงภาวนาเพื่อละความยึดไอ้ที่มันพูดพูดอยู่นี่มันยึดนั่นแหละมันยึดเข้าใจไหม มือนี่ให้ได้ไหม <laughs> เอาคนนี้พอแล้วล่ะสวดมนต์